ครับก็สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิว นี่ฮะ Shimano SLX DC XT นะฮะ ก็ ตัวใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ปี 2022 เลยนะครับ เพิ่งได้ของมาเลย ตัวนี้ก็จะเป็น ระบบ DC Digital Control นะครับ IDC 5 นะฮะ ก็ ตัวเล็กมากเลยครับ ก็ วิธีเปิดฝานะครับ ก็จะหมุนตรงนี้ หมุนตรงตัวเลขเนี่ย หมุนมาตรงคำว่า Open นะครับ มันถึงจะเลื่อนตรงนี้ได้นะครับ เลื่อนเปิดฝาตรงนี้ ปุ๊บ แล้วก็ดึง ออกมาเนี่ย ของใหม่นะจาระบียังเยิ้มอยู่เลย ส่วนนี้ก็จะเป็น โหมดหน่วงมันนะครับ ก็จะมี F fluorocarbon นะครับ แล้วก็ N nylon แล้วก็ P PE นะฮะ ก็ตอนนี้ผมใส่สายฟลูโรคาร์บอนอยู่ครับ ไม่มีสาย PE ใส่นะครับ ก็จะใช้ฟลูโรไปก่อน ก็เวลาเราจะเลือกโหมดนะครับ ก็มันจะมีลูกศรตรงนี้นะครับ ก็ ให้เลื่อน มา ให้มันตรงกับสายที่เราใช้นะฮะ ตอนนี้ผมจะเลื่อนไปที่ฟูโรนะฮะ ตัว F ก็เลื่อนไปเลยครับ จากนั้นก็เอามาใส่เหมือนเดิม แล้วก็กดให้เข้าล็อกนะครับ แล้วก็เลื่อนกลับ แล้วก็หมุน มาเลือก เป็นโหมดความละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ตัวนี้ผมลองตีดูแล้วนะครับเมื่อวานเพิ่งได้ของมาก็ เสียงชิปนี่จะเหมือน Antares DC เลยนะครับ มันจะต่างจาก SLX DC ตัวแรกเลย แล้วก็ Curado DC เสียงจะต่างกันมากครับ ผมเคยใช้ Curado DC ตัวแรกเลยก็ เสียงชิปมันจะ เสียงมันแปลกๆครับ แล้วก็เสียงมันจะเบา แต่ตัวนี้นี่เสียงมันจะเหมือน Antares DC เลยครับ แล้วเสียงจะดังมาก เสียงชิป หวานถูกใจมากเลยครับ จะลองตีให้ดูนะฮะ แล้วก็ฟังเสียงชิปว่ามันจะเสียง ดีแค่ไหน โอเคครับ เดี๋ยวไปรอดูครับ ครับ อันนี้ผมก็จะเอาคัน UL นะครับ มาใส่ก่อน เพราะว่า คันตีเหยื่อปลอมผมขายไปแล้ว แต่ผมจะซื้อใหม่อยู่ ผมก็จะใช้เป็นกบยางนะครับ ส่วนสายก็จะเป็นสายฟลูโรคาร์บอนนะครับ ก็จะเอามา test ให้ฟังเสียงชิปคร่าวๆเฉยๆนะฮะ ก็เดี๋ยวไปฟังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดฟลูโรคาร์บอนนะครับ ส่วนหน่วงละเอียดก็จะเป็นเบอร์2นะครับ เดี๋ยวฟังนะฮะ ครับ เดี๋ยวผมจะลองตีเบอร์1สักไม้นะครับ ตีมือเดียวมันไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็ จะลอง test คร่าวๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราได้คันมาใหม่ค่อย ใช้งานให้ดูเลย ฟังเสียงเบอร์1ครับ โอ้ ตีไกลนะครับ ขนาดคัน UL นะเนี่ย ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันตีไม่ค่อยถนัดนะครับ ถ้าตีสองมือนี่น่าจะ ไกลอยู่ครับ อีกอย่างมันเป็นคัน UL นะ อ่อนคันอ่อน ก็จริงๆมาเทสเสียงชิปให้ดูเฉยๆนะครับ ครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ กับการ เทสเสียงชิปนะครับ ก็คันเบ็ดอันนี้ก็จะเป็นคัน UL ตีไม่ค่อยถนัดด้วยครับ ตีมือเดียว ผมก็เลย test แค่เสียงชิปให้ฟังคร่าวๆนะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องผมให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วย ก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับ รีวิวคร่าวๆไปก่อน ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ